พี่น้อง มาอยู่ข้างป่ากล้วยคือเก่าจ้ะ <laughs> สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปาย สุผู้สุคนเนาะจ้ะ มาอยู่ข้างป่ากล้วยคือเก่า มื้อนี้หลานก็บ่อยู่ <laughs> กำลังจะกล้าพริก จ้า เผื่ออนาคตได้เป็นแม่ค้าขายผักสด <laughs> จ้า จ้า เพราะว่าอีกหน่อยไอ้ตัวเล็กก็จะเข้าโรงเรียนแล้วไง จ้า <laughs> ทักทาย จ้า จ้า ทักทายเพื่อนบ้าน ฮู้จักกันเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็หลานบ่อยู่เนาะ กำลังมาชำ ปลูกบักพริก ชำใส่หม้ออนุบาลไว้นี่ เพาะเพิ่นไว้แล้วเรียบร้อยจ้ะ ชำใส่บ่ออนุบาลเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ โอ้ย หุ่น แดดดีคัก <laughs> เบิ่ง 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 ผักอีหยังก็กำลังกล้ากำลังชำค่ะพี่น้องค่ะ ก็เฮ็ดไปเนาะพี่น้องเนาะ หาเทื่อเพิ่นเฮ็ดรวย หุ่น ป่ากล้วยพี่น้อง เย็นด่ะ เย็น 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 ลมบีบีอยู่ <laughs> โอ้ย ตั้งก่อน ตั้งก่อนพี่น้องจ้ะ โอ้ย เพาะชำไว้โดนแล้ว เพาะชำเพิ่นใส่จั่งซี้เนาะพี่น้อง ใส่ฟองน้ำ เบิ่งฮากเพิ่น เอาเม็ดเพิ่นเพาะลงใส่ฟองน้ำจ้ะพี่น้องจ้ะ บัดนี้ก็สิมาเอาลงกล่องลงบ่ออนุบาลก่อน ให้เพิ่นแข็งแฮงอีหลี แล้วก็จั่งเฮาก็จั่งเอาไปใส่กล่องโฟมละ สามต้น กล่องหนึ่งเนาะพี่น้องจ้ะ กล่องละสามต้น เดี๋ยวใส่จั่งซี้เนาะพี่น้องจ้ะ คันบ่รีบบ่ฟ้าวก็บ่ได้หยังเด้พี่น้อง ยามหลานบ่อยู่ เฮาก็ต้องฟ้าวมาเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ จั่งซั้นเฮาก็สิบ่มีโอกาสเฮ็ดเนาะพี่น้องจ๋า คันตีนไวมือไวก็ได้กิน คันสิมาเฮ็ดซ่าๆเงิมๆก็บ่ได้หยังจ้ะพี่น้อง โบราณเพิ่นว่าอย่านอนตื่นสาย อย่าอายทำกิน อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่านอนคอยวาสนา มีหยังพอเฮ็ดก็เฮ็ดไปจ้ะพี่น้อง วาสนาคนเฮาบ่คือกัน ผู้หนึ่งวาสนาดี เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่เดียวกัน บางคนก็ยังวาสนาดีบ่คือกันเนาะพี่น้องจ้า <laughs> สิว่าอีหยังหลาย นี่ก็ค่อยดึงเพิ่นออกจั่งซี้เนาะพี่น้อง สิแหย่ขึ้นก่อนเทิงๆจั่งซี้ก็ได้ สิเอาลงค่อยๆก็ค่อยดึงฮากเพิ่น อย่าให้ฮากเพิ่นขาด ฮากเพิ่นยาวโลดเด้จ้ะพี่น้อง เอาลงบ่ออนุบาล คนเฮาวิถีชีวิตบ่คือกันเนาะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวจักต้นเนาะนี่ สี่ นี่บ่พอสี่จ้ะ โอ้ พออยู่ตัวนี่ อู้ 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 บ่แม่น บ่พอตัวนี่ มันขาดเพิ่นยาวเนาะจ้ะพี่น้องจ้า ได้ฤกษ์งามยามดีก็ลอยมาคือเก่าล่ะพี่น้องจ้า ในเมื่อหลานบ่อยู่เนาะ เฮาก็ลอยออกทางข้างจักหน่อย คันบ่ลอยก็บ่ทันเด้พี่น้อง หาเทื่อมันได้อยู่ได้อยากได้กินเนาะพี่น้องจ้า อนาคตคนเฮาเฮ็ดเล่นๆ คือสิรวยเพิ่นว่า <laughs> เฮ็ดเล่นๆ ก็คือสิรวย นี่ฮากเพิ่นอยู่จั่งซี้เนาะพี่น้อง เอ้า แล้วเขาก็ลง ลงซี้ก็ได้ ลงก็ค่อยงัดเพิ่นออก ให้เพิ่นลงหาน้ำแหน่ เพิ่นอยู่จั่งซี้จ้ะ ลงเลย โอ้ย อันเฮ็ดอันนี้แล้วก็สิไปชำโหระพา พี่น้องจ้ะ เพาะชำโหระพาก่อน เอาฮากเพิ่นลง เพาะชำโหระพา อันนี้บักพริกชี้ฟ้า ที่อันเฮ็ดทดลองมันแบบพริกเม็ดใหญ่เนาะพี่น้องจ๋า มันแบบบ่ค่อยงาม ก็บ่ได้ฉีดปุ๋ยฉีดหยัง แต่ก็ว่าก็เก็บได้กินหลายเทื่ออยู่ บัดนี้สิเฮ็ดอีหลี <laughs> บางหนึ่งหันทดลอง <laughs> บัดนี้สิเฮ็ดอีหลีนะพี่จ๋าพี่น้องจ๋า บางหนึ่งหันทดลองจ้ะ เอาละ เหลือต้นสุดท้าย สุดท้ายท้ายสุด โอ้ย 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 เฮ็ดเล่นๆ คือสิรวยเพิ่นว่า ทำไปเฮ็ดไปเนาะพี่น้องจ้า คนเฮา อนาคตคนเฮาบ่แน่นอนจ้าพี่น้อง อนาคตคนเฮามันบ่มีอิหยังแน่นอนดอกจ้า ลงสิเลย โอกาสดีๆ ลมวีวอยๆ นะเนาะพี่น้อง ลมพัดวีวีอยู่ โอ้ย ได้โอกาสดีกะซักเสื้อผ้าหน้าแพรแล้วของหลานเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องจ้า เข้าสวนกันนะ ซั่นดอก ถามว่าเวียกมีบ่ เวียกอันดีกว่านี้มีบ่ ก็มีอยู่จ้ะ แต่ว่าอันนี้มันเป็นผักสวนครัวยายนีได้กินเนาะ ยายนีก็เลยสิเอาอันนี้ก่อน เฮ็ดอันนี้ก่อนล่ะจ้า เฮ็ดไป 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 เท่านี้ละจ้าพี่น้องจ้า สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม ขอบคุณล่วงหน้านะจ้า ทำเฮ็ดครัว ปลูกผักสวนครัวไว้อยู่ไว้กินนะจ้าพี่น้องจ้า สวัสดีค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ